พร้าวบ่ มันพร้าวรู้จักบ่เนี่ย สิอันนี้ข้างในมัน นุ่ม เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่หัว นี่อันนี้ยังไม่ปอกด้วยค่ะนี่ อันนี้ต้มแล้วค่ะแต่ว่าท่านปอกนี่มันพร้าว เอามาจากชัยภูมิค่ะ เคยกินบ่รู้จักบ่ เจ้ารู้จักบ่ มันพร้าว มันบ่ได้หากินง่ายๆได้อค่ะเนี่ยมันบ่ค่อยมีเด้ <laughs> นี่พอดีไปบ้านชัยภูมิมาค่ะก็เลยซื้อมา อันนี้อันนี้ข้างนอกได้ไหมน้องเด้อ อันนี้ยังไม่ได้ปอก นี่อันนี้ปอกมาแล้วเป็นเนื้อแบบนี้ มันเหนียวดี มันเผา เหนียว ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลค่ะมันพอดีเนี่ย แต่ว่าถ้าคนใดเพิ่นนั่นมากกว่าเขาจะน้ำตาลมาจิ้มเนาะ เดี๋ยวพอพอดี อิ่มไหมพี่น้องเนี่ยอิ่ม แซ่บ มีบ่บ้านพวกเจ้ามีบ่ขายแบบเนี้ยมีบ่ มันพร้าว แซ่บได้พี่น้องเดี๋ยวเหนียว ต้มมัน ไปเครื่องนึงค่ะแล้วก็ ไม่ต้องกินน้ำตาลก็ได้ แซ่บก็ มา อืมบอกกันเลยไปเนี่ย เหนียวพี่น้องเหนียวนุ่ม กินกินตอนแรกเลยจะกินใส่จำไม่ได้เนาะติดใจ พอดีกลับบ้านก็เลยไปซื้อไว้ต้มกินค่ะ ต้มเอา แซ่บๆพี่น้อง กินแทนข้าวเลยค่ะ เหนียวดี กินมันก็พี่น้องจ้ะ